สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับผม คลิปนี้ครับผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีครับ จากกิจกรรม Giveaway ครั้งที่แล้วครับ คือครั้งล่าสุดนะ ผู้โชคดีทั้งห้าท่านครับ จะได้รับเจ้าฟินครับ ปืนครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เลยนะ Fainter ครับผม Fainter ตัวนี้ครับคนละหนึ่งกระบอกนะครับผม เป็นปืนล็อกขารุ่นใหม่ล่าสุดนะยิงได้ หกร้อย เมตรครับ หนึ่งวินาที แต่ก่อนอื่นที่จะไปประกาศรายชื่อกันนั้น ผมจะมาตอบคำถามน้องๆสัก สองสาม ข้อนะครับ เป็นคำถามที่น้องๆมือใหม่ถามเข้ามาครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผม ก็คือข้อแรกเลย พี่ครับช่วยบอกหน่อยครับว่า จะได้เลเวลไหนที่จะได้ไททัน เลเวลไหนจะได้ยานแม่ นะครับและเลเวลไหนที่จะได้โดรนนะครับผม ผมก็ขอตอบไว้ตรงนี้เลยก็คือสำหรับไททันนั้นนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเลเวล ยี่สิบเอ็ด นะ ก็จะได้ไททันกันแล้วนะครับ เป็นไททันฟรี ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ เป็นไททันฟรีหนึ่งตัวครับ ก็คือเป็นเจ้าคิดครับ ตัวนี้ฮะ ไททันคิดนะครับ ทุกคนจะได้รับกันประมาณเลเวล ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะได้รับแล้วนะ ไททันฟรีครับ แต่ปืนไม่ใช่นะทุกคน ปืนก็เป็นปืนธรรมดาครับ แล้วก็เก็บเหรียญ พี ที กันได้แล้วนะ ส่วนที่สองครับ เรื่องโดรนครับ โดรนเนี่ย นี่ครับ นี่คือโดรนนะ น้องๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักโดรนนะครับ เรื่องผู้เล่นใหม่นะ ก็คือโดรนจะได้ประมาณเลเวล ยี่สิบหก นะทุกคน ยี่สิบหก นี่แหละครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ประมาณเนี้ย เพราะผมเองก็ได้มานานนะ แต่คิดว่าไม่น่าเกินนี้ก็จะได้โดรนมาแล้วนะครับผม ก็จะได้โดรนฟรีมาใช้ครับ ตัวหนึ่งนะ โดรนฟรีก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ จะพาไปดูฮะ นี่ครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นโดรนฟรีที่เพื่อนๆได้มานะ ใช้ครับ ไหนฮะ ไหน ไหนหาไม่เจอ ไหนเอ่ย โดรนฟรี โดรนฟรี โดรนฟรีที่ทุกคนจะได้นะทุกคน เอ๊ะ ผมไม่มีเลยเหรอ นี่ครับ ตัวนี้ฮะ โดรนฟรีตัวนี้นะที่ทุกคนจะได้กันมา นี่ครับ ตัวนี้นะ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวนี้นะครับ เพราะผมได้มานานแล้วนะครับ เป็นโดรนฮิวเลือด นั่นเองครับ ใช้กันนะ และอันที่สามครับ ยานแม่ ยานแม่ก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยพวกนี้ครับ เนี่ยพวกยานต่างๆแบบนี้ครับ ยานแม่นะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ตรงนี้เลย ก็มีหลายอย่างครับ ยานแม่ฟรีลำแรกก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ครับ นี่ฮะ เจ้าดอทไลท์นะ เฮ้ยดอ อะไรนะอ่านผิด ตัวนี้แหละครับผม นะตัวนี้แหละตัวแรกนะครับเขาจะให้มาฟรีนะ เอาไว้ใช้ครับผม โอเคฮะสามสิบนะครับย้ำอีกทีนะครับ เลเวลยี่สิบเอ็ดได้ไททันนะครับยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดก็จะได้ โดรนครับสามสิบก็จะได้ยานแม่มาใช้ นะครับผม ต่อไปครับอีกเรื่องหนึ่งฮะมีคนถามเข้ามามากเช่นเดียวกันครับ คนขับของเจ้าดิมิเทอร์ครับดิมิเทอร์ก็คือตัวนี้ฮะเดี๋ยวผมพาไปดูดิมิเทอร์นะครับ เอ๊ะดูอยู่ไหนครับนี่ครับ น้องๆถามเข้ามาวันนี้เลยนะครับผมเจ้าดิมิเทอร์ตัวนี้ครับ คนขับหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ คนขับหาได้จากหนึ่งเลยนะครับกล่องกุญแจครับ กล่องกุญแจกล่องละ หนึ่งพัน นะทุกคน นี่ครับ เข้าไปดูได้เลยนะกล่องละ หนึ่งพัน ครับต้องสุ่มกุญแจ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ถึงจะมีโอกาสได้ครับซึ่งในนี้มีของรางวัลมากมายครับ นะครับของรางวัลมากมายเลยนะ สุ่มไปแล้วเนี่ยได้ของติดไม้ติดมือไปแน่นอนหนึ่งในนั้นก็จะมีนี่ครับคนขับก็คือตัวนี้นะ นี่ครับทุกคนจะเป็นตัวนี้ครับคนขับของเจ้าดิมิเทอร์นะ คุณมาเรียนะครับเขาชื่อมาเรีย นะครับ นี่ครับคุณมาเรียคนนี้ครับเป็นคนขับของเจ้าดิมิเทอร์ นะครับ โอเคก็ตอบมาแล้วสองข้อนะครับผม ต่อไปมาดูอีกข้อหนึ่งครับน้องเขาก็ถามมาครับน้องๆมือใหม่นะครับผู้เล่นใหม่เขาก็ถามผมมาว่าพี่ครับ ปืนสีม่วงปืนสีทองนะครับก็หมายถึงว่าปืน tier สี่ปืน tier สามเนี่ย ผมหาจากไหนนะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจว่าปืนสีม่วงเป็นยังไงสีทองเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูฮะ ยกตัวอย่างนะครับอย่างนี้ครับ อันนี้คือเป็นปืนสีทองนะครับก็คือ tier สี่ ปืนระดับสูงฮะ ปืนสีม่วงครับเป็น tier สามนะเป็นปืน tier ที่รองลงมาครับ ต่อไปก็เป็นปืน tier สองครับ tier สองจะเป็นสีฟ้านะทุกคน สีฟ้าครับเดี๋ยวเลื่อนให้ดูครับ อือหายากนิดนึงนะมันอยู่ข้างหลังๆครับ ของผมมีปืนสีทองค่อนข้างเยอะนี่ครับสีฟ้านี่คือ tier สองนะ นะครับอันนี้ก็คือ เบาลงมาอีกครับ เบาที่สุดจะเป็น tier หนึ่งครับก็คือเป็นปืนสีขาวครับที่ติดมากับหุ่นนั่นเองนะ ส่วนใหญ่จะเป็นปืนที่ติดกับหุ่นครับก็เป็นปืน tier สามเอ้ย tier สี่เอ้ย tier หนึ่ง ไล่ไปไล่มาเรียงผิดก็เป็น tier หนึ่งนะครับผม โอเคฮะมีอะไรอีกไหมนะที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับผมก็พยายามรวบรวมคำตอบที่เหมาะสมนะครับ นะครับ อ่าลืมตอบครับพาไปดูแล้วลืมตอบหาได้จากที่ไหน เกือบลืมและเกือบหลุดหาได้จากที่ไหนแน่นอนครับนอกจากการสุ่มกล่องอีเวนต์พวกนี้แล้วนะครับเนี่ย เนี่ยอีเวนต์พวกนี้จะมีปืนอยู่นะครับสะสมอยู่ให้เราสะสมกันใช่ไหม อีเวนต์นี้อาจจะเก็บเหรียญยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดจะให้ชัวร์ๆนี่ครับไปดูที่กล่องกุญแจครับ กล่องกุญแจนั้นนะครับมีปืนนะครับ อ่าอันนี้ยานแม่ทุกคนยานแม่กับ พี ที กล่อง กล่องละกล่องละสิบเนี่ย พวกทรัพยากรนะครับไปดูกล่องละร้อยครับนี่ฮะกล่องละร้อยครับเพื่อนๆจะมีโอกาสได้ปืนนะครับ สีทองเยอะเลยนะครับทุกคน คนขับก็มีครับชุดสีก็มา นี่ครับเห็นไหมสีทองก็มีสีม่วงก็มีครับ นี่เลยนะแถมมีโมดูลดีๆครับนี่ครับปืนดีๆนะครับผมเนี่ยโมดูลก็เป็นสิ่งสำคัญนะทุกคน โมดูลสีทองด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะ ผมว่าหาได้ง่ายสุดก็ตรงนี้แหละครับผมเพราะยิ่งเราเล่นบ่อยเท่าไหร่ชนะบ่อยๆได้กุญแจเยอะครับ ก็จะมีโอกาสสุ่มได้ปืนสีม่วงปืนสีทองนะครับผม โอเคฮะ การตอบคำถามคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคนก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับ คำถามที่น้องๆถามเข้ามาผมก็เอามา ทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วเดี๋ยวไปดูการประกาศรายชื่อกันเลยครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลยครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่เว็บไซต์การแจกของรางวัลนะครับของเราอีกเช่นเคยนะใส่ แฮชแท็ก RungCh ครับผม ย้ำนะใส่ แฮชแท็ก RungCh ครับแล้วก็จะมีสิทธิ์ นะครับที่จะได้รับการแจกกันแน่นอนครับใส่ ไอ ดี ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าผู้โชคดีท่านแรกนั้นจะเป็นใครครับผม นะครับ นี่ครับคุณชินวัฒน์ครับ เฮ้ยคุณชินวัฒน์นะครับหวังคำกลางครับผม ก็เป็นผู้โชคดีนะครับท่านแรกกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีคนต่อไปครับ นะครับแพลตฟอร์ม พี ซี ครับ โอเคฮะ เราไปดูคนที่สองครับว่าเป็นใครครับผม คุณประกรณ์วุฒิครับ คุณประกรณ์วุฒินะครับประกรณ์วุฒิ เก่งหาทรัพย์แม่นามสกุลดีครับเก่งหาทรัพย์ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะนะครับคุณประกรณ์วุฒินะครับ ก็เป็นผู้โชคดีคนที่สองนะเฮ้ยเป็นคนไทยต่อเนื่องกันเลยนะ คนแรกก็คนไทยครับคนที่สองก็คนไทยนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ ผมเองก็อยากให้คนไทยนะครับได้เยอะๆนะครับ ส่วนใหญ่นั้นก็ต่างต่างชาติซะเยอะครับที่เข้ามานะเพราะว่า คนไทยก็ยังลง ไอ ดี ไว้กันน้อยนะสำหรับ เกมนี้นะครับ ไปดูคนต่อไปครับผม ว่าจะเป็นใครฮะ ปึ๊บปึ๊บ คุณชิโอวานครับแม่คุณชิโอวานนี่ก็จาก ระบบ Android นะคราวหน้านะครับผมแหมช่วยเว้นวรรคให้หน่อยนะทุก คุณชิโอวานนะครับตัวแฮชแท็กกับตัว ไอ ดี อ่ะเว้นวรรคกันนิดนึงนะเดี๋ยวผมก็ ลงผิดกันพอดีนะครับ ช่วยเว้นวรรคให้นิดนึงนะ แต่ครั้งนี้คุณได้รับของรางวัลไปแล้วนะได้เคยได้รับรางวัลจากผมมาแล้วนะคนนี้ครับ หลังจากที่ผมไปเช็ค ไอ ดี นะ แต่นานแล้วครับ ได้รับหลังได้โอ้โหนานเหมือนกันนะ ก็พอสมควรนะนะครับ นานพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะ ที่กลับมารับรางวัลผมอีกครั้งนะ เยี่ยมไปดูคนต่อไปครับ โอ้โห แบบนี้ก็อ่านไม่ออกแล้วครับผม ภาษาอังกฤษยิ่งไม่แข็งแรงด้วยนะ คุณไอยี่ คุณอะไรเนี่ย ไอไอลี่หรือเปล่า เอลิหรือเปล่า นะครับ ก็เป็นผู้โชคดีนะครับ จากระบบ iOS นะครับ โบแกนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย มาดูคนต่อไปกันเลยครับ มับมับมับคุณ โอ้โห อ่านยังไงดีอะ ออฟออฟเทนนะนะครับ ก็เป็นผู้โชคดีคนสุดท้ายนะทุกคน โอเคฮะ การแจกของรางวัลนั้นก็ครบเป็นทั้งหมด ห้า ท่านแล้วนะ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์นะครับ กด follow หรือกดติดตามนั่นเองนะครับ เข้ามานะครับผม กด subscribe ครับ ก็จะทำให้เพื่อนไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะ แล้วก็การแจกครั้งใหม่นั้นก็มีแล้วนะครับ ครั้งหน้าครับ ผมจะแจกคาเค้นวัชระ คอยติดตามคลิปแล้วมาลง ไอ ดี กันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะสำหรับผู้โชคดี